ก็ทราบเรื่องจากข่าวเนี่ยแหละค่ะก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการของความยุติธรรมแหละพร้อมยินดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าโดนเรียกจะต้องไปพูดคุยอะไรใดๆถามว่าโล่งใจไหมแบบเอาตอบไม่โลกสวยอ่ะก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกแบบเพราะเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาโดนจับอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้างอย่างที่บอกล่ะค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่าอ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามาเราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบมันเพราะเราปะวะอะไร
เป็นยังไงบ้างกับข่าวเมื่อวาน
เขาจับตัวได้แล้ว
ก็ทราบเรื่องจากข่าวเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการของความยุติธรรมแหละหนิงก็พูดได้แค่นี้เพราะอย่างในส่วนของหนิงเองหนิงก็แจ้งความในส่วนที่ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เอาชื่อเราไปแอบอ้างอะไรใดๆค่ะ
ทางตำรวจมีเรียกพี่หนิงไปให้กับปากคำเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้ยังค่ะหรือว่ายังไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะว่าจริงๆมิสคอลค้างไว้อยู่เยอะมากตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ไล่โทรกลับค่ะ
แสดงว่าเกิดเติ้ลแม่ก็มีโอกาสคือแบบสายไหมเหมือนกัน
โอ้เมื่อวานสายไหมมากแต่ว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ก็เป็นวันของลูกเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ถ้าใครโทรหาก็จะรู้อยู่แล้วว่าไม่รับใครเลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็คือวันจันทร์
คน แต่ถ้าสมมติว่ามีการขอความร่วมมือก็พร้อมยินดีใช่ไหม
พร้อมยินดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าโดนเรียกจะต้องไปพูดคุยอะไรใดๆอะค่ะ
ถือว่าแม่โอเคโล่งใจขึ้นไหมเพราะว่าอยู่ดีก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเร็วเหมือนกัน
ถามว่าโล่งใจไหมถ้าแบบเอาตอบ ไม่โลกสวยอ่ะ ก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกแบบ
ก็คิดว่าน่าจะ
มันเพราะเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาโดนจับอะไรอย่างเงี้ยในมุมนึงก็อาจจะมีแอบแวบๆว่าแบบ
ตอนนี้ผู้เสียหายหลายราย
แสดงว่า เหมือนว่าสิ่งที่เราให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น เขาก็เลยแบบว่า ดำเนินอะไรเร่งคดีขึ้น
ใช่ใช่คือทุกอย่างมัน เร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจ ต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายพูดกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้าง ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่า อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามา เราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบมันเพราะเราปะวะอะไร
เป็นยังไงบ้างกับข่าวเมื่อวาน
เขาจับตัวได้แล้วทางตำรวจมีเรียกพี่หนิงไปให้กับปากคำเพิ่มเติมไหมครับแสดงว่าเกิดเติ้ลแม่ก็มีโอกาสคือแบบสายไหมเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่ามีการขอความร่วมมือก็พร้อมยินดีใช่ไหมถือว่าแม่โอเคโล่งใจขึ้นไหมเพราะว่าอยู่ดีก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเร็วเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะตอนนี้ผู้
ก็ทราบเรื่องจากข่าวเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการของความยุติธรรมแหละหนิงก็พูดได้แค่นี้เพราะอย่างในส่วนของหนิงเองหนิงก็แจ้งความในส่วนที่ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เอาชื่อเราไปแอบอ้างอะไรใดๆค่ะตอนนี้ยังค่ะหรือว่ายังไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะว่าจริงๆมิสคอลค้างไว้อยู่เยอะมากตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ไล่โทรกลับค่ะโอ้เมื่อวานสายไหมมากแต่ว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ก็เป็นวันของลูกเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ถ้าใครโทรหาก็จะรู้อยู่แล้วว่าไม่รับใครเลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็คือวันจันทร์พร้อมยินดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าโดนเรียกจะต้องไปพูดคุยอะไรใดๆอะค่ะถามว่าโล่งใจไหมถ้าแบบเอาตอบ ไม่โลกสวยอ่ะ ก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกแบบมันเพราะเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาโดนจับอะไรอย่างเงี้ยในมุมนึงก็อาจจะมีแอบแวบๆว่าแบบ
แสดงว่าเหมือนว่าสิ่งที่เราให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น
เสียหายหลายราย
เขาก็เลยแบบว่า ดำเนินอะไรเร่งคดีขึ้นเป็นยังไง
ใช่ใช่คือทุกอย่างมัน เร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจ ต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายพูดกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้าง ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่า อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามา เราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบมันเพราะเราปะวะอะไร
เขาจับตัวได้แล้ว
บ้างกับข่าวเมื่อวาน
ก็ทราบเรื่องจากข่าวเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการของความยุติธรรมแหละหนิงก็พูดได้แค่นี้เพราะอย่างในส่วนของหนิงเองหนิงก็แจ้งความในส่วนที่ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่เอาชื่อเราไปแอบอ้างอะไรใดๆค่ะตอนนี้ยังค่ะหรือว่ายังไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะว่าจริงๆมิสคอลค้างไว้อยู่เยอะมากตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ไล่โทรกลับค่ะโอ้เมื่อวานสายไหมมากแต่ว่าเมื่อวานวันอาทิตย์ก็เป็นวันของลูกเสาร์อาทิตย์จะเป็นวันที่ถ้าใครโทรหาก็จะรู้อยู่แล้วว่าไม่รับใครเลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็คือวันจันทร์พร้อมยินดีอยู่แล้วถ้าสมมติว่าโดนเรียกจะต้องไปพูดคุยอะไรใดๆอะค่ะถามว่าโล่งใจไหมถ้าแบบเอาตอบ
ทางตำรวจมีเรียกพี่หนิงไปให้กับปากคำเพิ่มเติมไหมครับแสดงว่าเกิดเติ้ลแม่ก็มีโอกาสคือแบบสายไหมเหมือนกัน คนแบบแต่ถ้าสมมติว่ามีการขอความร่วมมือก็พร้อมยินดีใช่ไหมถือว่าแม่โอเคโล่งใจขึ้นไหมเพราะว่าอยู่ดีก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเร็วเหมือนกันก็คิดว่าน่าจะตอนนี้ผู้
ไม่โลกสวยอ่ะ ก็โล่งใจแต่อีกมุมนึงก็รู้สึกแบบมันเพราะเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาโดนจับอะไรอย่างเงี้ยในมุมนึงก็อาจจะมีแอบแวบๆว่าแบบ
แสดงว่าเหมือนว่าสิ่งที่เราให้สัมภาษณ์ไปวันนั้น
เสียหายหลายราย
เขาก็เลยแบบว่า ดำเนินอะไรเร่งคดีขึ้น
ใช่ใช่คือทุกอย่างมันเร็วขึ้นเพราะอย่างที่หนิงบอกว่าสิ่งที่ทำให้หนิงตัดสินใจ ต้องแจ้งความในส่วนของหนิงเองเนี่ยก็คือผู้เสียหายพูดกับหนิงว่าพี่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรหน่อยหรอถ้ามีการเอาชื่อพี่มาแอบอ้าง ก็อย่างที่บอกล่ะค่ะมองสองมุมถ้ามุมคนที่บอกว่า อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราเราไม่รู้เรื่องอะไรมันมองมุมนั้นก็ได้ แต่อย่างที่บอกว่าพอมันเจอผู้เสียหายหลายๆคนที่ติดต่อเข้ามา เราก็ทำได้ว่าเราทำในส่วนของเราต้องใช้คำว่าเราทำในส่วนของเราแต่พอเห็นในหน้าข่าวทุกคนก็ขอบคุณเราอะนะแต่อีกมุมนึงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราก็รู้สึกแบบ มันเพราะเราปะวะเลย
จริงๆพอเขาโดนจับแล้ว feedback ของผู้เสียหายเขามาถึงเรายังไงบ้าง
คือทุกคนขอบคุณหมดเลยค่ะทุกคนขอบคุณหมดเลยทุกคนบอกว่าเขาพยายามทำสิ่งเนี้ยมาเป็นปีแล้วแล้วก็เสียงเขาไม่ดังพอก็ขอบคุณที่แบบที่เราออกมาเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆคนที่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ไม่รู้สึกไงพอเราไปกระบอกเสียงเสร็จปุ๊บแล้วมันเรื่องมันเดินเร็วขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้
ก็ มันจริงๆหนิงเชื่อว่าเวลามันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรอ่ะหลายๆอย่างประชาชนมักจะคาดหวังให้คนที่มีเสียงที่ดังกว่า ช่วยแล้วก็ support ตรงนั้นคือในมุมนึงก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์กับคนอีกหลายๆคน ก็ นั่นแหละ แต่มันก็ทำให้เห็นอะไรบางอย่างว่า บางทีคนที่เสียหายแล้วไม่มีเสียงที่ดังเขาก็จะไม่ได้รับ การกระบวนการอะไรที่เร็วแต่ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมากที่เร็วซึ่งหนิงเชื่อว่าที่หลายๆคนอาจจะมีความคิดว่ามันอาจจะต้องใช้เสียงที่มันดังขึ้นเนี่ยหนิงว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่หรอกเพราะว่าถ้าอยู่ในกระบวนการนั้นแล้วอ่ะ หนิงว่าเจ้าหน้าที่ก็อยากที่จะทำทุกเคสทุกรายแหละแต่บังเอิญว่ามันอาจจะเป็นจังหวะที่ผู้เสียหายทุกคนก็ไม่กลัวด้วยต้องใช้คำนี้เพราะว่า พอหนิงออกมาเป็นกระบอกเสียงหนึ่งมันทำให้พวกเขาอ่ะไม่กลัวเพราะส่วนใหญ่ผู้เสียหายอ่ะที่กลัวเพราะเขากลัว จากคำขู่หรือจากภาพที่เห็นอย่างเช่นภาพที่แบบ เอาของไปมอบให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็โชว์ในภาพ
โปรไฟล์
เป็นโปรไฟล์ผู้เสียหายมักจะกลัวสิ่งนี้เสมอๆจากการที่หนิงได้คุยนะคะทุกคนก็จะพูดว่า เราจะไปสู้อะไรได้เขาอะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้พูดแบบรวมๆในหลายๆเคสเลยนะเพราะส่วนใหญ่คนที่แบบ เป็นคนที่เขาเรียกว่ากระทำสิ่งบางอย่างให้เกิดกับผู้เสียหายอะเขาจะมีการ action อะไรบางอย่างที่ทำให้ผู้เสียหายที่เขาเป็นประชาชนตัวเล็กๆอะ เกิดความกลัวว่าเขา จะต่อสู้ได้ไหมเขาจะเจออะไรไหมหรือแม้กระทั่งคำที่แบบบางทีพูดหรือว่าคำขู่อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอันนี้หนิงพูดรวมหลายๆเคสนะคะ
อย่างใน part ของพี่หนิงพี่หนิงสบายใจไหมหลังจากที่ออกมาพูดแล้วเขาโดนจับในวันนี้
คือใน part หนิงเองหนิงสบายใจในส่วนของหนิงว่าชัดเจนว่าหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร
คนไม่ได้เคลือบแคลงใจว่าเรา
ข้อหนึ่งชัดเจนหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรข้อสองคือหนิงไม่ได้ไป ซื้อโทรศัพท์แล้วไม่จ่ายสตางค์งั้นเนี่ยหนิงอะแคร์
กระบวนการ
ไอ้ร่วมที่บอกว่าหนิงไม่ได้ไปอยู่ในเอาชื่อหนิงไปแอบอ้างแล้วหนิงได้ส่วนได้ส่วนเสียนั้นนะอันนั้นหนิงไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่เพราะหนิงมั่นใจตัวหนิงเองอยู่แล้วว่าหนิงไม่ได้ทำแต่ไอ้กรณีหลังที่เอามาโพสต์แขวนว่าตัวหนิงเองไปซื้อ iPhone แล้วก็ไม่จ่ายสตางค์อันเนี้ยหนิงกลับรู้สึกว่ามันคือ หนิงก็ไม่ได้ทำอ่ะแต่ไม่ควรเอาหนิงมาโพสต์แขวนอ่ะ
ถูกสรีระ
แต่วันนี้เราก็ยืนยันว่าบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรหรือไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยคืออันนี้คือเป็นความสบายใจของหนิงแต่ส่วนหนึ่งหนิงก็ยังบอกลึกๆว่า
ว่า
พอเวลาเราเห็นใครที่แบบ
โดน
โดนอะไรเงี้ยมันเพราะเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แน่นอนที่สุดแหละสุดท้ายแล้วอะ
ค่ะก็ชอบบังคับนะคะจากบันทึกกรรมหรือว่าบันทึกของว่าเอ๊ะปัญหาเรามีอะไรบ้างเดี๋ยวจ๋าจะมีตัวอย่างของคนที่เขาเคยมีปัญหาเรื่องการน่อนมา
ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามสิ่งที เขากระทำ
แต่ว่าจ๋าขอถามคำถามคำถามสำหรับคุณหมอว่า
กรรมมันไม่เคยเลือกแบบว่าส่งผลกรรมผิดคนอยู่แล้วอะค่ะ
หลายคนอยากจะทราบว่า
คู่กรณีเขาปฏิเสธ
ถ้านอนน้อยนอนไม่ดีมันจะมีผลทำให้ชีวิตเราไม่ดีและตายเร็วจริงไหมคะ
ให้การยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับสำหรับเราที่ได้ยินความ เสียหายความรู้สึกผู้เสียหายเรารู้สึกไงบ้าง
หมายถึงยังไงนะคะ
เบื้องต้นคือคู่กรณีเขา
ปฏิเสธข้อหา
ปฏิเสธ ข้อหาใช่แต่ว่าสิ่งที่เราได้ยินมาหรือว่าความรู้สึกของผู้เสียหาย
คือ ในมุมของผู้เสียหายเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าทำไมยังกล้าปฏิเสธอีกแต่ถ้าถามว่าในแง่กฎหมายอ่ะ มันไม่ผิดหรอกที่จะเป็นการเป็นกระบวนการไปต่อสู้ในทางศาลก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนเพราะการปฏิเสธไว้ก่อนมันสามารถมีช่องของกฎหมายในการไปต่อสู้บนกระบวนการทางศาลอยู่แล้วซึ่งหนิงว่ามันก็ต้องไปอยู่ที่กระบวนการทางศาลนั่นแหละแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีมูลเหตุหรือว่ามูลค่าของความเสียหายขนาดนั้นน่ะหนิงว่าสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้
นะคะ
มีหมายจับที่จะจับอันนี้คือมันส่วนหนึ่ง อยู่แล้วว่ามีความ มีมูลเหตุที่เกิดขึ้นที่เหลือก็คือเป็นกระบวนการที่จะไปต่อสู้กันทางกฎหมายบนศาล
ส่วนตัวพี่หนิงเชื่อว่าคดีนี้มันจะจบไปในทางที่ดี
ในความรู้สึกหนิงก็อยากให้ผู้เสียหายทุกคนได้ เขาเรียกว่าได้ รับการเยียวยาแล้วก็ได้รับความยุติธรรมบ้าง ไม่มากก็น้อยในการเกิดเหตุครั้งนี้เพราะแน่นอนที่สุดแหละ พอเวลามันเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาแล้วโดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นเงินเงินทองทองอ่ะ
เลยค่ะมันคืออะไรคะ
ท้ายที่สุด กฎหมายไม่ได้คุ้มครองความเสียหายทั้งหมดให้กับผู้เสียหาย ผู้เสียหายมักจะได้รับ การเยียวยาหรือการ
แน่ค่ะ
ได้รับคืนอ่ะจากคนที่กระทำอ่ะ บางส่วนเท่านั้นเองไม่ได้เพียงพอเท่ากับการเสียหายมันก็เลยเป็นอันนึงที่ทำให้จริงๆคนน่ะควรจะมองตรงนี้มากกว่าว่าเวลาที่จะตัดสินใจซื้อของหรือตัดสินใจทำอะไรอ่ะมันต้องมีข้อมูลหรือว่ามีอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้ที่ จะไม่ให้เราสุดท้ายกลายเป็นว่า ได้รับแค่การเยียวยา มันก็เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ว่าแล้วก็อย่าเชื่อคำกล่าวอ้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หนิงครับเหมือนมันมีคลิปเสียงที่เขาบอกด้วยว่าจริงๆผู้เสียหายมันมีแค่ประมาณ5-6 คนจริงๆที่พี่หนิงพอรู้มันมีประมาณ
ถ้าเท่าที่หนิงทราบในกลุ่มที่มีการรวมกลุ่มผู้เสียหายมีประมาณ42 47 คนค่ะ
ณตอนนี้
ณตอนนี้ค่ะ
อะไรโดยใช้